titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เซียวจ้านได้รับความสนใจอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาที่มักจะปรากฏอยู่ในการค้นหาที่ร้อนแรง แต่เราก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นและให้ความสนใจกับเทรนด์ใหม่ๆของเซียวจ้าน คราวนี้เป็นเพราะการค้นหาการบริจาคของเซียวจ้านอย่างร้อนแรงบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีรายการเกี่ยวกับเซียวจ้านว่า ได้บริจาคชุดวัสดุป้องกันโรคระบาดให้กับเซี่ยงไฮ้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นการบริจาคอย่างเงียบๆอีกครั้งของเขาล่าสุดมูลนิธิ Amity Foundation ได้เปิดเผยว่าเซียวจ้านได้บริจาคเงิน ห้าแสน หยวน หรือ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ผ่านมูลนิธิเพื่อการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดในเซี่ยงไฮ้ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อซื้อเสบียงพร้อมชุดอุปกรณ์เหล่านี้ ได้แก่ ข้าว นม ซีอิ๊ว ผัก เกลือ ไข่ และอื่นๆ ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งต่างๆมูลนิธิจึงได้อธิบายรายการทั้งหมดให้สาธารณชนทราบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ว่ามูลนิธิได้ซื้อกล่องบรรจุวัสดุอุปกรณ์ หนึ่งพัน ชุด และซื้อส่วนที่เหลืออีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายการ รวมเป็น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายการ ใน หนึ่งพัน ชุดแรกแบ่งออกเป็น ห้าร้อย ชุด ถูกส่งไปเมืองซันหลิงเขตใหม่ปูตง ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน และแจกจ่ายให้กับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือ มีรายงานว่ากลุ่มแรกที่ได้รับจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุและกำลังประสานงานอีก ห้าร้อย ชุด ส่วนอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชุดมาถึงโกดังแล้ว และเจ้าหน้าที่จะรับช่วงต่อจากนี้ ต้องบอกว่าเซียวจ้านเป็นคนมองการไกลมากจริงๆค่ะ และวัสดุที่บริจาคในครั้งนี้ล้วนเป็นสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ แน่นอนว่านอกจากเซียวจ้านแล้ว แฟนๆของเซียวจ้านยังได้ทำกิจกรรมสวัสดิการสาธารณะที่เกี่ยวข้องอีกด้วย วงการบันเทิงเริ่มทยอยยื่นมือช่วยเหลือ และส่งความอบอุ่นให้กับผู้ยากไร้ คงเพราะเหตุบังเอิญในครั้งนี้ที่เซี่ยงไฮ้ที่ไม่มีใครคิดว่ามหานครที่ยิ่งใหญ่ ระดับนานาชาติเช่นนี้จะต้องการความช่วยเหลือจากผู้คน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน รายการที่เกี่ยวข้องกับเซียวจ้านในการบริจาคบรรจุภัณฑ์ต่อต้านการแพร่ระบาดให้กับเซี่ยงไฮ้ได้ถูกค้นหาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าชาวเน็ตบางคนได้โพสต์ภาพที่บอกว่าชุมชนของพวกเขาได้รับวัสดุป้องกันโรคระบาดที่บริจาคโดยเซียวจ้าน ซึ่งได้รับบริจาคมาเป็นพิเศษ และกล่าวว่าคนที่พวกเขาชอบนั้นดีมากภาพที่โพสต์มีกล่องวัสดุจำนวนมากที่มีกระดาษสีแดง และเขียนว่าบรรจุภัณฑ์ป้องกันโรคระบาดในเซี่ยงไฮ้ บริจาคโดยเซียวจ้าน ชาวเน็ตบางคนแจ้งข่าวว่ามีแต่ของใช้ที่จำเป็นเท่านั้น ชาวเน็ตได้ยกย่องเซียวจ้านว่าไม่เพียงเพราะความใจดีของเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการระมัดระวังอย่างมากอีกด้วย ชาวเน็ตบางคนได้โพสต์กล่องวัสดุจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ต และกล่าวว่าชุมชนของฉันได้รับวัสดุป้องกันโรคระบาดที่พี่จ้านบริจาคให้แล้วซึ่งบริจาคให้กับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพัง คนที่ฉันชอบนั้นดีมาก ใครบอกว่าเขาไม่ได้บริจาค และพี่จ้านก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของผู้คน ต่อมาได้มีแฟนๆในเซี่ยงไฮ้บางคนได้โพสต์เกี่ยวกับการบริจาค ว่าเซียวจ้านได้บริจาคสิ่งของให้กับผู้สูงอายุ ที่อาศัยอยู่ตามลำพังในเซี่ยงไฮ้เท่านั้น ซึ่งทำให้ชาวเน็ตรู้สึกอิจฉา ชาวเน็ตบางคนถามว่าสำหรับคนสูงอายุที่อยู่คนเดียวใช่ไหม ฉันอิจฉาพวกคุณมาก อันที่จริงแล้วเป็นความเข้าใจผิด ต่อมามีแฟนๆบางคนตอบข้อความว่า เนื่องจากอาสาสมัครที่มีจำนวนจำกัด ดังนั้นผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังจึงได้ก่อน จริงๆแล้วทุกบ้านในชุมชนของฉันก็ได้รับชุดบริจาคนี้เช่นเดียวกัน แฟนๆบางคนถึงกับโพสต์ข้อความส่วนตัวโดยบอกว่า ชุดแรกมีไว้สำหรับผู้สูงอายุ และชุดที่สองมีไว้สำหรับทั้งชุมชน เสี่ยวจ้านยังได้บริจาคชุดป้องกัน หน้ากากป้องกัน รองเท้าบูทและวัสดุป้องกันโรคระบาดอื่นๆ อันที่จริงแล้วเสี่ยวจ้านเองก็มีทีมสวัสดิการสาธารณะของเขาเอง และเขาก็ยังเป็นสมาชิกของทีมมูลนิธิฮันหงเลิฟฟาวเดชั่นอีกด้วย ซึ่งไม่จำเป็นต้องร่วมมือกับมูลนิธิอมิตี้ฟาวเดชั่น แต่ในสถานการณ์ที่รุนแรงในปัจจุบัน เขาจำเป็นต้องให้ความสำคัญอย่างมากสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ เสบียงจำนวนมากที่แจกจ่ายโดยเสี่ยวจ้าน ถูกส่งตรงไปยังกลุ่มผู้ยากไร้ และผู้สูงอายุที่อยู่อาศัยตามลำพังก่อน เพราะพวกเขาไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือของตนเอง ในการจับจ่ายซื้อของได้ และอาจไม่ได้รับเสบียงอาหารที่เพียงพอ ในเวลานี้นมเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาความต้องการเร่งด่วน ในปี สองพันยี่สิบ เสี่ยวจ้านได้บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในอู่ฮั่น ในเวลานั้นวัสดุมีความสำคัญมากกว่าสำหรับการบริจาคเงิน ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถนำไปช่วยเหลือได้โดยตรง และสำคัญกว่าอย่างอื่นทั้งหมด น้ำท่วมในเจิ้งโจวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เสี่ยวจ้านถูกแฮกและถูกค้นหาอย่างร้อนแรง เนื่องจากมีข่าวว่าศิลปินทุกคนมีการบริจาคเงิน มีเพียงเซียวจ้านเท่านั้นที่ไม่บริจาค อันที่จริงแล้วเซียวจ้านมีการบริจาค ไม่เพียงแต่เร็วเท่านั้นแต่ยังมากอีกด้วย แต่เขาไม่ได้นำมาโพสต์แต่ทุกคนเห็นจากรายงานในตอนหลัง ในปี สองพันยี่สิบสอง เซียวจ้านได้ให้ความช่วยเหลือด้านวัสดุอุปกรณ์ในจีหลิน และการแจกจ่ายวัสดุและอาหารในเซี่ยงไฮ้อีกด้วย ชาวเน็ตหลายคนได้เตือนเซียวจ้านว่า ทุกครั้งที่คุณบริจาคช่วยระบุชื่อในการบริจาคในบรรจุภัณฑ์ด้วย เนื่องจากพวกเขาไม่อยากเป็นผู้รับที่มีปัญหา ก่อนหน้านี้ในการบริจาคของเขาในปี สองพันยี่สิบ ที่ไม่มีการระบุชื่อในกล่องวัสดุ และชาวเน็ตจำนวนมากรู้สึกขอบคุณเขา พวกเขาจึงโพสต์ข้อความเพื่อขอบคุณเซียวจ้าน ซึ่งได้มีประเด็นร้อนแรงเกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ต หลายคนชื่นชมเขา และหลายคนก็ตำหนิเขาว่าเป็นการบริจาคที่หลอกลวง เนื่องจากไม่มีชื่อของเขาในวัสดุดังกล่าว และถูกบังคับให้แสดงหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าเขาบริจาคแล้วจริงๆ ไม่เพียงเท่านั้นแฟนๆของเซียวจ้านจำนวนมาก เช่นปีเตอร์แพนในเจิ้งโจว ปีเตอร์แพนในเฉียนโจวเป็นต้น พวกเขาทั้งหมดมีส่วนร่วมในการต่อสู้กับโรคระบาด ได้บริจาคเงินและวัสดุต่างๆอีกด้วย ต่อมาบล็อกเกอร์บางคนได้สรุปเรื่องราวของการบริจาคของปีเตอร์แพน แต่จำนวนเงินที่บริจาคและรายละเอียดการบริจาคของปีเตอร์แพน มีมากเกินกว่าจะใส่ไว้ในหน้าเพจที่มีเพียงไม่กี่หน้า ดังที่ปีเตอร์แพนกล่าวว่า แฟนติดตามเจ้านายที่ชอบธรรมและเกิดมาเพื่อดวงอาทิตย์ เป็นเพราะเซียวจ้านที่อบอุ่นและใจดีเช่นนี้ จึงมีปีเตอร์แพนที่ใจดีและยอดเยี่ยมอย่างมากจริงๆ ความดีของพวกเขาควรเป็นที่รู้จักของทุกคน และหลายคนควรรับรู้ ตอนนี้เซียวจ้านยังคงยุ่งอยู่กับการถ่ายทำ และเขายังแบ่งเวลาเพื่อทำการบริจาคเงินและสิ่งของต่างๆอีกด้วย นอกจากนี้สื่อจำนวนหนึ่งยังได้รายงานว่าเซียวจ้านได้บริจาคชุดอุปกรณ์บรรเทาทุกข์ให้กับเซี่ยงไฮ้และเหตุการณ์นี้ก็อยู่ในรายชื่อการค้นหาที่ร้อนแรงเช่นเดียวกันและแม้แต่สื่ออย่างเป็นทางการก็ยังได้รายงานเรื่องนี้อีกด้วยโดยยกย่องว่าเซียวจ้านเป็นไอดอลผู้มีพลังบวกโดยไม่ลังเลเขาเป็นเซียวจ้านที่ใจดีทำสวัสดิการสาธารณะไม่เคยขาดเขาทำสวัสดิการสาธารณะในลักษณะที่ไม่โอ้อวดฉันหวังว่าเซียวจ้านจะมีอนาคตที่ดีการมาถึงของ สี่สองห้า หรือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถือเป็นอีกหนึ่งวันที่มีเรื่องราวดีๆของเซียวจ้านมากมาย ในฐานะแฟนๆของเซียวจ้านพวกเขารู้สึกถึงความแตกต่าง ของวันนี้อีกครั้งและความตื่นเต้นที่ไม่สามารถควบคุมได้เพราะสำหรับแฟนๆหลายคนวันนี้ไม่ใช่แค่เซียวจ้าน สี่สองห้า เท่านั้นแต่แฟนๆนับไม่ถ้วนเป็นตัวแทนของความหมายทางจิตวิญญาณที่ทับซ้อนกันมากมายและยังอาจกล่าวได้ว่าได้เปลี่ยนมุมมองของผู้คนมากมายเกี่ยวกับวงการบันเทิงเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ก็มีสิ่งสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับ สี่สองห้า ของเซียวจ้านอย่างแรกก็คือวันครบรอบสองปีของการปล่อยเพลง Made to Love ของเซียวจ้านซึ่งเป็นเพลงที่มีอิทธิพลต่อผู้คนนับไม่ถ้วนเป็นเพลงที่ลืมไม่ลงสำหรับทุกคนพวกเราทุกคนต่างตั้งตารอที่จะได้เห็นเซียวจ้านร้องเพลงนี้บนเวทีที่เต็มไปด้วยสปอตไลท์และเซียวจ้านที่เปล่งประกายอยู่บนเวทีและจะได้เห็นเพลงของเซียวจ้านกลายเป็นเพลงที่ชื่นชอบของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นความคาดหวังอย่างมากสำหรับทุกคนอันที่จริงเกี่ยวกับ Made to Love ในวันครบรอบปีที่สองของการเปิดตัวแน่นอนว่าแฟนๆของเซียวจ้านทุกคนมีสิ่งที่อยากจะพูดนับไม่ถ้วน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ฟังเพลงนี้แล้วนอนไม่หลับตลอดทั้งคืนเพลงนี้เป็นการปลอบโยนทางจิตวิญญาณที่จะติดตามแฟนๆและเซียวจ้านเพื่อผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของเขาเพลงนี้กลายเป็นความทรงจำสำหรับทุกคนที่ไม่อาจลืมได้ บางคนได้ใช้เพลงนี้เพื่อระลึกถึงเขาในช่วงเวลานั้น เพลงนี้ได้มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลกและของจีนที่มียอดดาวน์โหลดสูงถึง ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ ล้านก๊อปปี้คิดเป็นเงิน หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหกสาม ล้านหยวน หรือ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในช่วง สี่สองห้า นี้เรายังได้เห็นเซียวจ้านบริจาคเงิน ห้าแสน หยวนเพื่อสนับสนุนการต่อสู้กับโรคระบาดและช่วยให้เซี่ยงไฮ้เอาชนะอุปสรรคนี้อีกด้วยนอกจากนี้ สี่สองห้า ยังเป็นวันเกิดครบรอบ สี่ ปีของท่านอ๋องไปถังม่อหรานตัวละครที่เขาแสดงในเรื่องฮ่องเต้ที่รักอีกด้วยในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันสิบแปด ยังเป็นวันแรกที่ Official ของ The Anthem ในการโพสต์เปิดตัวและยังเป็นครั้งแรกของทุกคนที่ได้พบกับการปรากฏตัวของเว่ยอูเซียนอีกด้วยในขณะเดียวกันในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ยังเป็นวันสุดท้ายที่เขาแสดงในสถานีอู่ฮั่นของละครเวทีเรื่อง Dream Life Dream ซึ่งได้ครบรอบปีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาในการแสดงในอู่ฮั่นจากการเปิดตัวครั้งแรกและวันแรกของเซียวจ้านในบทบาทของคนไข้หมายเลขห้า เนื่องในโอกาสวันหนังสือโลกเซียวจ้านได้อัปเดตบนแพลตฟอร์มโซเชียลโตอินและแชร์บทกวีความปรารถนาเดียวกับทุกคนซึ่งเป็นบทกวีที่มีรสนิยมชาวเน็ตบอกว่าเมื่อเซียวจ้านอ่านบทกวีนี้ฟังดูแล้วมีอารมณ์ที่ลึกซึ้งกินใจมากเสียงของเขามีความไพเราะมากซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกสนุกสนานหลังจากการแบ่งปันของเซียวจ้านแฟนๆต่างก็รวมตัวกันเพื่ออวยพรให้กับเขา และแฟนๆบางคนก็ได้โพสต์ว่าเซียวจ้านกลายเป็นผิวสีดำคล้ำแต่ก็ยังมีเสน่ห์มาก เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของแฟนๆ มีแฟนๆบางคนเห็นว่ามีคนล้อเลียนเซียวจ้านที่เปลี่ยนสีผิวเป็นสีดำคล้ำ เซียวจ้านที่เปลี่ยนสีผิวเป็นสีดำคล้ำแต่ก็ยังหล่อและน่าดึงดูดมาก วันนี้เซียวจ้านกำลังถ่ายทำละครเรื่องใหม่ทะเลในฝัน และภาพถ่ายจากการเปิดเผยของปาปารัสซี่ของละครเรื่องนี้ ก็ได้รับการเปิดเผยหลายครั้งบนอินเทอร์เน็ต แต่โดยรวมแล้วเป็นไปด้วยดีและคาดว่าจะถ่ายทำเสร็จในเร็วๆนี้ จากมุมมองของตลาดละครโทรทัศน์ที่ควบคุมโดยนักลงทุน ละครเครื่องแต่งกายโบราณได้กลายเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุดของนักลงทุนไปแล้ว ทาสปีศาจที่นำแสดงโดยตีลี่เลอป่าและเหลินเจียหลุน ไข่มุกเคียงบัลลังก์ที่นำแสดงโดยหยางมี่และเฉินเวยทิง เทพท้าปัตตภีที่นำแสดงโดยเจ้าลู่ซือและหยางหยางเป็นต้น เช่นเดียวกับละครเครื่องแต่งกายโบราณอื่นๆ ที่กำลังออกอากาศหรือออกอากาศไปแล้วจำนวนมาก ได้ใช้การพากย์เสียงและไม่ได้ใช้เสียงต้นฉบับ นอกจากพล็อตเรื่องหรือการแสดงที่โดดเด่นของนักแสดงแล้ว การพากย์เสียงมีส่วนสำคัญอย่างมากสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบละครเครื่องแต่งกายโบราณ ดังนั้นพวกเขาจึงคาดหวังว่าละครที่จะออกอากาศทางออนไลน์ และมีการลงทุนในระดับ เอส ไปจนถึง เอส บวก จะมีการพากย์เสียงโดยต้นฉบับ เช่นอีกูเหยาของเซียวจ้านและเรินมิน วนกลิ่นละอองรักของหยางจือและเฉิงอี้เป็นต้น ในช่วงระยะเวลารอคอยของการออกอากาศที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของแฟนๆ แต่เมื่อเร็วๆนี้ปัญหาการพากย์เสียงของอีกูเหยาได้จุดประกายการพูดคุยในหมู่ชาวเน็ตอีกครั้ง ซึ่งมีข่าวลือว่าอีกูเหยาจะใช้พากย์เสียงแทน และไม่ใช้เสียงต้นฉบับ ทันทีที่มีข่าวออกมาทำให้เกิดการพูดคุยกันอย่างร้อนแรงบนอินเทอร์เน็ต อีกครั้ง ว่าพวกเขาจะใช้พากย์เสียงในละครทีวีหรือไม่ ชาวเน็ตหลายคนกล่าวว่าการใช้การพากย์เสียงเป็นเรื่องที่น่าอาย จะทำให้ลดระดับของทักษะการแสดงของละครเรื่องนี้อีกด้วย ละครเรื่องนี้เป็นละครเครื่องแต่งกายโบราณ ที่มีการลงทุนขนาดใหญ่ของ Tencent Video และต้องใช้การพากย์เสียงด้วย ซึ่งเป็นการลดราคามากจริงๆ แน่นอนว่าชาวเน็ตบางคนคิดว่า เนื่องจากเป็นงานสร้างขนาดใหญ่จึงเป็นเรื่องปกติที่จะใช้การพากย์เสียงเพื่อประสบการณ์การรับชมที่ดีขึ้น และไม่สามารถใช้เสียงต้นฉบับของนักแสดงได้ อย่างไรก็ตามตัวเลือกสุดท้ายยังคงอยู่ในมือของนักลงทุน อันที่จริงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพื่อความสมบูรณ์แบบของละคร ได้มีละครยอดนิยมหลายเรื่องที่ได้ใช้นักแสดงในการพากย์เสียง เช่นละครเรื่อง The Legend of เจินหวน เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด แน่นอนว่าการใช้การพากย์เสียงเพื่อให้เหมาะสมกับตัวละครมากขึ้น สามารถดึงดูดผู้ชมได้มากขึ้นอีกด้วย แต่ตอนนี้เนื่องจากการพากย์เสียงที่ไม่ดีของดาราบางคน ที่มีทักษะการแสดงที่ไม่ดีพอ การใช้เสียงพากย์โดยนักแสดงจึงกลายเป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์ และเข้าสู่วงจรการพากย์เสียงที่ไม่มีความรับผิดชอบ ชาวเน็ตได้กล่าวว่าตอนนี้เหยื่อรายใหญ่ที่สุดก็คือ เซียวจ้านที่อาจจะโดนดุอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเหรินหมิน นักแสดงนำหญิงของอีกูยาวได้เสร็จสิ้นบทพากย์ของเธอแล้ว และไม่มีข่าวชัดเจนว่าสื่ออิงของเซียวจ้าน จะถูกพากย์เสียงต้นฉบับของเซียวจ้านหรือไม่ สำหรับการค้นหาที่ร้อนแรงนี้ ทุกคนต่างมีข้อสงสัยว่าเซียวจ้านจะใช้เสียงต้นฉบับหรือไม่ หลายคนเกรงว่าการใช้เสียงพากย์จะไม่ดีพอและไม่เข้ากับใบหน้าของตัวละคร และพวกเขายังมองอีกว่าอีกูเหยาจะพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอน ถ้าการพากย์เสียงหรือการใช้เสียงต้นฉบับออกมาดี เพราะพวกเขายังเชื่อมั่นว่า เซียวจ้านจะสามารถควบคุมทักษะการแสดงของตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยม อันที่จริงเสียงต้นฉบับของเซียวจ้านในเอ็ดฟอร์ดได้ผ่านการทดสอบมาแล้วจริงๆ การจับลมหายใจและอารมณ์ของตัวละครทำให้เราได้เห็นการก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพ จากละครเสียงต้นฉบับเรื่องก่อนหน้านี้ของเขาอย่างมาก หลายคนบอกว่าถ้าเราได้ฟังเสียงจริงๆของกุยเย่ เป็นความคืบหน้าของเขาในเสียงต้นฉบับนั้นชัดเจนและดีมาก อย่างไรก็ตามอีกุยเหยาจะใช้การพากย์เสียง หรือเสียงต้นฉบับยังเป็นเรื่องของนักลงทุน ทางที่ดีเราควรจะอดทนรอด้วยความคาดหวังอีกครั้ง และในวันนี้พี่พันธ์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ